พาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชม วันนี้พามาอยู่ที่ตลาดนางเลิ้งกรุงเทพมหานคร ระหว่างทางเดินเข้าของตลาดนะคะ ก็จะมีประวัติของตลาดนางเลิ้งให้เราได้อ่านกันด้วย ตลาดนางเลิ้งนี่เป็นตลาดโบราณของชุมชนย่านนางเลิ้งนะ ด้านในเนี่ยก็จะมีของกินเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ทั้งเป็นของคาวของหวาน อาหารของสดต่างๆนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมไทยโบราณต่างๆนะคะ โอ้โห น่ากินทุกอย่างเลย อดใจไม่ไหวก็เลยต้องจัดมา1ถุงกันเลยค่ะ ผลไม้ต่างๆก็มีให้เราเลือกซื้อมากมายนะคะ ดูสิ เห็นไหมผลไม้เนี่ยเกรดดีๆ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่กระเพาะปลา เต้าหู้ทอดเผือกทอดก็มีนะคะ ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นขนมแล้วก็อาหารโบราณนะคะ อันนี้จะเป็นขนมเบื้องโบราณ โอ้โห เป็นไง หน้าตาน่าทาน เห็นแล้วก็หิวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงคำก็ดี ขนมน้ำวุ้นก็มี แล้วก็นี่กล้วยปิ้ง ปิ้งกันสดๆหอมๆตรงนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อาหารสดเนาะ จะมีอาหารทะเล มีปลา มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็พวกหมูพวกไก่อย่างนี้ก็มีให้เราเลือกซื้อในตลาดนางเลิ้งได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็นข้าวแกง
มาจาก
ปักใต้นะคะ
ใต้แท้
แต่แท้ๆร้านอะไรคะ
ๆใช่ค่ะ ร้านคนคอนข้าวแกงปักใต้ค่ะ
ร้านคนขอนข้าวแกงปักใต้ค่ะ จากคนใต้แท้ๆแม่ค้าการันตี สามารถใช้ e-payment จ่ายเงินได้ด้วยนะ ต่อไปนะคะเป็นร้านสอรุ่งโรจน์นี่เขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องหมูแดงเป็ดย่างนี่เนี่ยอร่อยมากในย่านนางเลิ้งเลยนะคะ ข้าวขาหมูก็มีโอ้โหร้านนี้นี่มีข้าวขาหมูมีก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็นี่เลยเนื้อตุ๋นนางเลิ้งนะคะเขาบอกว่าที่นี่นี่ขึ้นชื่ออร่อยมากเป็นไงหน้าตาเดี๋ยวขอไปทานก่อนนะหิวแล้ว